เคลือบแก้วแล้วรถจะแข็งจะไม่เป็นรอยเลยใช่ไหมตอบได้เลยว่าไม่ใช่นะครับแล้วเคลือบแก้วแล้วสีมันจะแววตลอดเลยไหมมันจะแบบไม่มีคราบไม่มีอะไรเลยไหมก็ต้องตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ โอเคแล้วคุณอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วเคลือบแก้วไปทำไมวะ เคลือบไปทำไมเคลือบไปทำไม ผมขออธิบายก่อนนะครับในส่วนตอนต้นที่ผมบอกว่าเคลือบแก้วแล้วมันกันรอยไม่ได้นะครับลองนึกดูนะครับว่าเวลาที่คุณขับรถไปตามท้องถนนเนี่ยบางทีมีหินมีอะไรกระเด็นโดนใส่รถคุณคุณลองคิดดูนะ ว่าขนาดฝากระโปรงคุณเนี่ยบางทีมันยังบุบเป็นลักยิ้มสีมันยังหลุดออกไปเลยทั้งที่มันเป็นเหล็กถูกไหมหรือกระจกรถคุณเนี่ยกระจกมันแข็งมากนะแต่โดนเม็ดทรายเม็ดกรวดปลิวเข้าใส่ความเร็วที่ร้อยกว่าอย่างเงี้ยกระจกยังแตกเป็นจุดเลยนะครับนับประสาอะไรกับน้ำยาเคลือบแก้วที่เมื่อทาไปที่ตัวรถแล้วมีการเช็ดออกด้วย มันไม่สามารถทำให้รถคุณมันแข็งขึ้นขนาดที่มันจะไม่เป็นรอยได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ครับต้องเรียนตามตรงฉะนั้นถ้าใครเขาโฆษณาบอกคุณว่าเคลือบแก้วแล้วรถจะไม่เป็นรอยผมพูดเลยนะครับว่ามันไม่จริงหรือถ้าคุณอยากจะลองคุณก็ไปลองก็ได้ผมก็ไม่ห้ามเพราะมันเป็นเงินของคุณเองนะครับแต่ผมแค่อยากจะบอกความจริงว่ามันไม่จริง ส่วนที่2นะครับเคลือบแก้วไปแล้วรถมันจะสวยตลอดเลยไม่ต้องไปดูแลมันเลยไม่ต้องล้างมันเลยนะครับมันก็จะต้องสวยมันจะแววตลอดเลยอันนั้นก็ไม่จริงครับมันเปรียบเสมือนกับว่าคุณไปทำผิวดีๆไปทาเซรั่มไปฉีดผิวดีๆแล้วผิวคุณสวยแล้วอ่ะคำถามคือเมื่อคุณไปทำผิวสวยแล้วอ่ะคุณไม่ต้องอาบน้ำตลอดไปเลยแล้วผิวคุณจะสวยตลอดไปเลยเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่เคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยมันทำให้เราดูแลผิวรถได้ง่ายขึ้นโอเคไหมคือน้ำยาเคลือบแก้วเวลาลงไปที่ตัวรถเนี่ยมันจะทำให้ผิวรถมีความลื่นสูงนะครับ หรือในภาษาของพวกผมจะเรียกว่า hydrophobic นะครับหรือการกลัวน้ำ การกลัวน้ำก็คือมันมีการไล่น้ำที่ผิวของรถได้ดีมากขึ้นกว่ารถที่ไม่ได้เคลือบแก้วดังนั้นเวลาที่เราเคลือบแก้วไปแล้วเราไปใช้งานบนท้องถนนเวลาฝนตกนะครับวิ่งตามรถบรรทุกมันก็จะมีละอองน้ำที่มันเปื้อนดินโคลนที่มันอยู่ที่ถนนนั้นมันปลิวใส่รถเราใช่ไหมครับการที่ผิวเคลือบแก้วบนรถเนี่ยมันทำให้มันลื่นขึ้นเนี่ยมันทำให้ลดการจับตัวของคราบสกปรกพวกนี้แหละหรือพวกละอองเกสรดอกไม้ฝนที่มันมีความเป็นกรดเป็นด่างหรือละอองอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะปลิวมาติดรถคุณน่ะโดยปกติเนี่ยถ้าไม่ได้เคลือบแก้วมันก็จะจับไปที่ผิวตัวรถคุณโดยตรงเลยลงเนื้อแลกเกอร์เลยแต่อันเนี้ยผิวเคลือบแก้วมันช่วยป้องกันให้ก่อนชั้นแรกแล้วมันก็ลดการจับตัวของสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้คุณดูแลรถง่ายขึ้นครับแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องล้างรถเลยคุณ ดูแลความสะอาดง่ายขึ้นแค่ฉีดน้ำล้างสะอาดนะครับแล้วเช็ดแห้งแค่นั้นรถมันก็สวยแล้วโอเคไหมครับได้ทั้งการดูแลที่ง่ายขึ้นและได้ทั้งความแวววาวนี่แหละครับข้อดีของการเคลือบแก้วใครสนใจก็ทักทายมาคุยกันแล้วกันนะครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์